สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการจุดตะเกียงลานสั้นกันนะครับ เริ่มต้นจากการเตรียมอุปกรณ์ครับ 1 คือน้ำมันก๊าซนะครับ ครับผมหาใช้ได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ หรือในแอปส้มหรือแอปน้ำเงินได้ครับผม ต่อไปก็เป็นไฟแช็กนะครับ ใช้ไฟแช็กอันแบบไหนก็ได้ครับ ไม้ขีดไฟก็ได้ไฟแช็กก็ได้ครับ ต่อไปเป็นกรวยเติมน้ำมันครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับผม ต่อไปก็กรรไกรครับ ต้องคมๆหน่อยนะครับ ไว้ตัดแต่งไส้ครับ ก่อนการจุด เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็ ลงมือกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ดูตรวจสภาพความพร้อมของชิ้นส่วนของตะเกียงก่อนนะครับ ว่าเขาสามารถจุดได้ไหมนะครับ เริ่มจากไขไส้ก่อนเลยครับ เลื่อนขึ้นลงได้ไหม อันดับ2นะครับนี่ครับ ลองดูครับ ดูไส้ว่าเลื่อนขึ้นลงได้ปกติหรือเปล่าครับ ไส้ขนานกับขอบปากไขไส้หรือเปล่านะครับ ต้องแต่งไว้ก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปแต่งตอนตัดไฟนะครับ นี่นะครับ วิธีการแต่งก็ตัดให้เป็นแนวขนานกับตัวปากของไขไส้นะครับ ล้างเรียบร้อยกันครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เครื่องนะครับ ต้องมีเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ดูสต็อปนะครับ ว่าเขาสต็อปไว้หรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องไม่ทำงานนะครับ ลมไม่ขึ้น ครับผม ต่อไปก็ ดูครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝาแล้วรุ่นนี้จะเติมถังน้ำเติมน้ำมันได้นะครับ จะมีช่องสำหรับเติมน้ำมันนะครับ มันมี2วิธีครับ หรือเราจะถอดไขไส้หมุนออกนะครับ เติมที่ช่องด้านบนนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เข้าไปในถังนะครับ บางรุ่นนะเขาจะไม่มีช่องไว้สำหรับเติมน้ำมันด้านนอกนะครับ เติมได้2วิธีครับ ครับผม อันนี้ผมจะเติมจากช่องเติมน้ำมันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปถอดไขไส้นะครับ ใช้กรวยครับ จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับ ถ้าใครฝีมือก็ ไม่ต้องมีกรวยก็ได้ครับ ซัดไปเต็มๆเลยครับ นี่แหละครับ มา เติมเข้าไปครับผม ขวดหนึ่งมันไม่ถึงลิตรแล้วครับ ประมาณ700มิลลิลิตรนะครับ เราเติมเข้าไปสัก500มิลลิลิตรก็พอครับ สักครึ่งลิตรนะครับ เติมเข้าไปครับ สักหน่อยครับนี่น้อย เดี๋ยวน้อยไปนิดนึง ไม่ต้องเติมให้เต็มถังนะครับ น้ำมันเราเติมแค่ว่าสักครึ่งถังหรือค่อนถังก็พอครับ เพราะเติมเยอะไม่ดีครับ ครับ เติมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมปิดฝาถังให้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาถังน้ำมันครับ เดี๋ยวเผลอทำหกนะครับ ไม่ถนัดนะครับ <laughs> ติดกล้องเดี๋ยวผมขยับให้ดีๆหน่อยครับ ค่อยๆหมุนให้เข้าเกลียวนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคงั้นเรามา เช็คไส้นะครับ ดูนะครับไส้เขายังแห้งอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องรอให้ตัวไส้ผ้าเขาดูดน้ำมันที่เราเพิ่งกรอกเข้าไปให้ขึ้นมาเต็มก่อนแล้วเราค่อยจุดนะครับ หลังจากน้ำมันเขาเต็มแล้วเราจะดูว่าสีผ้าเขาจะฉ่ำเป็นฉ่ำน้ำมันนะครับ ฉ่ำน้ำนะครับ เราจะรู้แล้วว่าน้ำมันเขาขึ้นมาเต็มไส้แล้วนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ บิด เครื่องตะเกียงลานครับ บิดให้เขาใช้งานนะครับ ไถได้ให้สักตึงมือแล้วครับ ดู stop ด้วยนะครับ ว่าไม่ stop อยู่นะครับ รุ่นนี้จะมี stop นะครับ แต่บางรุ่นเขาไม่มีเราหมุนปุ๊บเขาก็จะทำงานเลยครับ นะครับ นี่เราก็ รอให้เครื่องเขาทำงานให้ได้รอบเขาก่อนนะครับ โอเค ถ้าได้รอบแล้วนะครับ เราก็จะจุดไฟนะครับ ใช้ไฟแช็กนี่นะครับ จุด นะครับ รอให้ไฟเขา ขึ้นให้เป็นทรงนี้นะครับ ถ้าท่านใดจุดครั้งแรกเนี่ยให้เขาขึ้นเป็นทรงนี้ก่อนนะครับ ตัดไส้ให้ได้ทรงนี้เป็นคล้ายๆเขี้ยวงูนะครับ ให้ขึ้นทั้งสองฝั่งแล้วก็ไฟทั้งสองฝั่งควรจะเท่ากันนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ไม่สูงว่าต่ำกัน เพราะว่าฝั่งที่ไฟสูงเนี่ย เวลาเราเร่งขึ้นไปเขาก็จะสูงครับ นี่นะครับ เราเสร็จแล้วเราก็ประกอบฝาเข้าไปนะครับ ประกอบฝานกแก้วเสร็จลองปรับดูครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกคือฝั่งที่เราแต่งไฟไว้สูงเนี่ยเขาก็จะขึ้นสูงกว่า ฝั่งที่ไฟต่ำนะครับ เวลาเราเร่งขึ้นมานะครับเขาก็จะแผ่ คือลมจากด้านล่างก็พัดขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตัดแต่งอะไรมากนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ถูกใจก็ใช้กรรไกรที่ผมแจ้งไปนะครับ สามารถเล็มตรงที่สูงให้ต่ำลงนะครับ ค่อยๆเล็มนะครับ นี่นะครับ ทดสอบแสงดูนะครับ แสงเขาจะต้องนิ่งนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรตัดแต่งนะครับ ฝั่งที่สูงนั่นแหละครับ ที่ผมบอก เราสามารถจะเล็มให้เขาลงมาสักหน่อยได้ครับ นี่ครับ ไปดูนะครับ เตียงลาไม่ต้องปรับไฟสูงนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับผม ต่อไปก็มาลองเช็คนะครับ จากหลังจากที่เราจุดแล้วเนี่ย ไฟเขาจะต้องนิ่งในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเครื่องสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยครับผม สวยงามนะครับ